ทำไมอ่ะ
เริ่มหลังเนาะอย่างนี้
กดพรีเมียมไปเลย
เริ่มก่อนเข้า turn draw
หรอ
ride จั่วผ่านเลย
โอ้โหถ้าพรีเมียมไม่ใช้บอกเลยมี deck บาง deck
เด็กที่มันใช้
เล็งหน่อยก็ดีเดี๋ยวต้องกลับแล้ว
เด็ก
ได้
เด็กที่มันใช้อยู่เกรดเดียวนะ
วิชิว อ่ะ8,000แวนที่จั่ว
เข้าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออฮิตจั่วฮิตจั่วฮิตจั่วฮิต
เอ
ที่จั่ว
จั่วฮิตจั่วฮิตจั่วมาคงมาเข้าอะไร
อฮิตจัวฮิตจัว
ไป
ว่าแต่คนเริ่มหลังเนี่ย คุยคิว
นี่ไง
นู่นคนเริ่มหลัง
อ๋อโอเค
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
ออกคีย์ด้วยอ่ะ
ใช่เกือบตาย
สิ่ง
เทคมันบอกว่าอะไรนะ
เมื่อเริ่ม
ไม่เคยอะไรถูกสินะ
ride phase เปิดห้า
ไม่ทันแล้วล่ะไม่จั่วมาแล้ว
เริ่ม ride phase เมื่อเริ่ม ride phase เปิดห้าแล้วก็หยิบหนึ่งใบ
เอาคืนไปเอาคืนไปไม่ก็ใบเดิมใบบนอยู่ดี
ไม่จั่วก่อนถูกแล้ว
จั่วก่อนถูกแล้วนี่
อ่ะจั่วก่อนถูกแล้วใช่ไหม
แล้วก็เราค่อยเปิดห้า
อ๋อเหรอ
แล้วก็เปิดห้า
stand phase แล้วต่อด้วย ride phase
อ๋อ
แล้วก็
เปิดห้าหยิบอะไรก็ได้จากนั้นหนึ่งใบ
หยิบอะไรก็ได้
แล้วก็ที่เหลือไปเรียง
เรียงไว้ใต้กอง
ว้าวในมือคุณเนี่ยนะคุณละหัวเราะอย่างนี้
เสร็จแล้วทิ้งมือถ้าทิ้งเป็นเกรดสองก็โดด ride เลย
อ๋อทิ้ง
ก็ตัวมันแล้วก็โดดไหล
เย่
เย้
ไม่เคยไลฟ์ถูกเลยเนี่ยแต่เล่นมา
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมาก
สุดๆไปเลย ไม่มีบาร์ไม่มีอะไรโอเค
เข้าเลยวันนี้เป็นแล้วแม่งง่วง
โอเค อุ้ยมาครบแล้วด้วย
โอ้แม่งมาครบเลย
แซวมันมาก
สมใจอยาก
สมใจอยากได้เล่นสมใจอยาก คิดถูกแหละที่เพิ่งมาเล่นมันอ่ะ
สกิล
ไปเลยสไปค์บราเธอร์
เปิดสอง
แวบสวัสดี
เชียร์
นึกว่าจะเป็นจากเกิลน็อต
เท่าไหร่
ไม่บวกพลังไม่บวก
ถ้าเป็นเจอกันน็อตนี่ร้องไห้ไปแล้วเนี่ย
อยู่ๆก็23,000เป็นสัตว์อย่างแรง
สวัสดี หมื่น
บาทบวกหมื่น
60,000เนาะ
แต่เมื่อลงบวก
บวกหมื่น
19,000
หมื่น อย่างง่ายนะ
เออ
13ไป
5,000
ไม่แต่มึงอะโดนแห่ใส่อยู่นี่
ครับ
แล้วเรายิงแค่9,000ด้วยประเด็น
อ่อนแอเหลือเกิน ช่างอ่อนแออะไรอย่างนี้
ถ้าจะบุก มันจะขาดหนึ่งใบ ต้องหา ให้ก่อน5,000
โอเค
อ่ะตีโซหนึ่งบวก2,000เป็น20
อันนี้ไม่ทำอะไรได้นะ
ก็จบ battle ไอเนี่ยจะโจหนึ่งแล้ววิ่งกลับใต้กอง
โอเคงั้นเข้าเลย
ไม่มี อ่ะ
ไม่มี
โจหนึ่งไป20กัน
เยสิบแปดเอาให้รอบหนึ่ง
ทันเลย
พอไลฟ์ตรงแล้วรู้สึกไม่ค่อยแคร์เนอะพวกนี้
ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด
อ่ะเริ่มแล้วเฟกก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลย
นะเหมือนเดิมนะเจาะดอแล้ว
รอก่อนรอก่อน
รอแล้วอ่ะแล้วก็
อะไร
ต่อเลย
35 เอาหนึ่งใบขึ้นมือ
อือฮึ
คนนี้ไหมขึ้นมือ
เอาจริงผมอยากได้คนนี้อยู่นะ
อยากหยิบก็หยิบแค่นั้นแหละ
หยิบอะไรก็หยิบ
คนนี้ขึ้นมือ ที่เหลือเรียงลำดับได้ตามใจชอบ
เรียงเหมือนเดิม แล้วก็ทิ้งไลท์
แล้วก็ ทิ้งไลท์
ว้าว
เย่
ฟอร์ด
โปรเทคโปรเทคโปรเทค
หรือโปรเทค
บอส
เป็นฟอนต์ก็โกงนะ
มา โปรเทค 2
แต่ถ้าเกิดโปรเทคของก็ดีอยู่นะ แต่ไม่ได้เล่นนะรู้สึกว่า
อะไรวะป๊อตว่ะ
ไม่ผมใส่ดอพีจีน้อย
กลัวตาย กลัวหมดของตาย
ต้องลงคนนี้
ท่านมากระลองผู้ยิ่งใหญ่
มาดูดวงกันดีกว่า
ดูดวงกันนะ
แล้วก็ ลงคนนี้ skill เมื่อลง soul blast หนึ่ง เปิด top card 5ใบ
อืม
หาเกสรหนึ่งใบแปะไว้ข้างบน
แต่กูเยอะไอ้เหี้ย
โคตรพี่เอเลยเนี่ย
ชัวร์แล้วชัดเจน
ไอเฮีย trigger ทั้งนั้นแง่ๆเลย
ไม่ มึงกูถามกลับก่อนไม่คิดบ้างเหรอว่ามึงนั่งข้างกูเลยซวยแล้วความซวยมาจากมึงแต่แรกแล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกินหนึ่งใบแปะไว้ที่เหลือสลับ
ไม่เกี่ยวแล้วนะเนี่ย
การ์ดที่เหลือและใบไว้ใต้กล่อง
คือถามก่อนไม่คิดบ้างเหรอว่ามึงอะซวยอยู่แล้วแล้วมาลากกูซวยด้วยอะไร
โอเค
แล้วก็ skill คนนี้เมื่อมีการดูกองสามารถ
โซชาร์จ
soul charge ได้
สามารถ เยส
บอกอย่างนี้บวกหมื่นปะ
ชาร์จทิ้ง
ใช่ใช่ให้ดูกองแล้วก็บุก
สับตำแหน่ง มันบวก 5,000 แรงกว่า
เอาหนีไปไหนอะกลับมาก่อนสิ
ไป5,000ที่นี่เหรอ
กลับมาคุยกันก่อนสิ
ใช่บวก 5,000
กลับมาคุยกันก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะแวนวิ่งไปก่อนเลยแวนชนแวน
ปล่อยเลย
เจอเข้า
เดี๋ยวเข้าอยู่แล้ว
เฮ้ยเจอเข้า
ฮะ
ไม่ใช่เหรอมัน12เหรอ
12
ยืนหมื่น
คนละตัว
อ๋อไม่ใช่เกรด3เหรอ อ๋อขอโทษ
ยัง
เบอร์ขอโทษ
รีบเหรอ
กูนึกว่าเกรด3นะ
ออนแอ
รีบเหรอ
ร์
หน้าตาเป็นหนาม
แค่นี้ก็ดูไม่ออก
ขอโทษพลาดได้
เท่าไหร่นะ13 14 ข้างนี้
14 เข้า
ว้าว
ย่ำอีกที19จะเอา
ดูก่อนนะมือพี่พีอยู่ไหม
2 4 6 7ใบ
บางทีอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่า
มันจะมาอีกแล้ว
โดน
ไม่หรอกก็ทำให้เขามีแค่บาทเดียวก็เล่นยากนะในมุมหนึ่ง
เดดอีท
ว้า
อยู่ที่ตัวที่เจอด้วยแหละ
ไป
บ๊ายบาย
กุกหมื่น
บรากี้
ที่เป็น
ตอนนี้กลายเป็นสี่จักรพรรดิไปแล้ว
สี่จักรพรรดิเหรอ ใช่เหรอเอายังไม่ตามเลย
ใช่
ไอ้ที่นั่นเป็นได้เหรอ
อ่ะ spoil ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว
ไอสัตว์ได้ดีเพราะลูกน้องไง
อ่ะตัด บัตเทอร์
เอาไปกิน 33
33 แวน
ว้าว
ตีเวอร์มีเทคอ่ะ อ่ะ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 
ตีก็มีแดม
ตีฮิตมีแดมตีวืดมีเทค
หนึ่งสองสาม
อ่ะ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 
หนึ่งสองสามสามลูก โดนสามแดมเหรอ ไม่รับได้รับได้รับ
เขาปล่อยคีก็สีแล้วมึง
วันตีวันเลย
ทำเบาเออต้องทำก่อนทำเบา
23แวน
ยิบซ้ำวันกา
แล้วไม่ 20,000ได้ไงวะ
หมื่นสิ
หมื่น
อ่ะนี่อันนี้แวนไฮโปรเทค
ดีฮีท จักเกิลน็อต
อ่ะมีเทคมีเทคมีเทค
โจหนึ่ง ลาก่อนนะ
ไม่ยิงมากระลองวะ
จะตีมันทิ้งอยู่แล้ว
อ๋อ
จะตีไปที
ตี
เสียตัวเล่นไง30,000
30,000
ปล่อย
ยอมต้องยอมแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
เขาก็ไปเปิดใหม่ แล้ว
ไปเปิดหาใหม่
ได้แต่ดอก
ไปหามา
เทคต้องรันปะหรือว่าไงไม่ต้องละ
ฮะไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีไม่มี
อ่ะไลท์โอเค
เหี้ย
เย็ด ครบแล้วเนี่ยจั่วสามได้แล้ว
ก็น่าจะได้นานแล้วก็
จั่วสามได้แล้วเนี่ยกดได้เลย
อ่ะลงตัวนี้พัตเตอร์บาร์หนึ่งตัวบาร์หนึ่ง ทำอะไรนะดูท็อปการ์ดสองใบ
เปิดสอง
เปิดสองวาง
เรียงลำดับ
เรียงแล้วจัว
ตัดไปหนึ่งงอกอีกสอง
นอกอีกสอง
เฮ้ยเฮ้ยดอก
แล้วก็ติกแหวนพัตเตอร์บาร์หนึ่งเลือกสามใบจั่วการ์ดสามใบ
ก็ต้องเลือกสาม
อีนี่บวกหมื่นแน่นอนอยู่แล้ว
ดูการ์ดห้าใบ เรียงลำดับได้ตามใจชอบ
แล้วไง
เกลียดมึงอะพีเวลามึงเรียนอย่างนี้
น่าจะฮิวน่าจะฮิวคิ
มาดูเดาง่ายใช่ไหม
มีฮิวมีคิ
หนักกว่านั้นอีกเยอะ ไอ้นี่พอเห็นไดก็จะบวกแล้วใช่ปะ
ใช่ถ้าเจอได้
ได้ออกทิกเกอร์บวก5,000
ไล่แถวไอ้นี่ก็จะบวกอีกหมื่น
ใช่ อ่ะแวนตี
ไปเลย
ปล่อยเลยลูกคีก็ไม่ตายนะ ปากดีได้อีก
หิวได้
พลังคายพลังคาย
พลังให้คนนี้
หมื่น
หมื่นแล้วก็อีก5,000
อย่าพึ่ง
โอเค
แล้วก็ที่แวนพลังข้างนี้
แถวหน้าบวกหมื่น
อีแวนพลังข้างนะ
ใช่
20,000
แล้วก็แถวหน้าบวกอีกไปอีกหมื่น
ไอ้นี่สอง พอเป็นสองลูกถูกป่ะ
เออ
แล้วแถวหน้าบวกอีกหมื่น โอ้
แล้วก็
อู้
ใบแอนจอพลังแวน
อู้อู้
เมื่อจบการ
ไอ้นั่นก็ 20,000เนาะ
20,000 20,000
รวม 20,000
แข่งแข่งสุดๆเลยอ่ะแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้เอาการ์ดจากในมือหนึ่งใบยัดเข้าโซ จั่วหนึ่ง ได้อยู่
รู้หาชิวแหละแต่ว่าหาไม่เจอ
ยืน30,000
ยืน33
2 39
39 39ไปที่จักรน็อต
ตุ่ม
แม่งปล่อยเลยว่ะ
ปล่อยเฉย
ปล่อยดิ <laughs> ไม่ปล่อยอะไร
กะจะหลอกแดกมือไม่ได้ผลนะดิ
ใช่ ไม่หรอกผมเกลียดไอ้ตัวพวกนี้มันสลับได้อะมันสลับลงมาแล้วมันบวกหมื่น
ไม่เชื่อหรอก
<laughs> อ่ะแวน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่ากัน 39ไม่39แถว
29,000
ก็
หน้ามันบวกหมื่น
39,000พูดผิด
ตกสองทิก
โอเคทันเลย
กาดง่ายเนาะ
ใช่
ตกของทิ้งไก่ง่ายเลย
เย่ เย่เบบี้
วันนั้นไงเล่นมาเจอะไรนะไอตาเล่นมาเจสเล่นเนโอแล้วแม่งตกสองที แบบเนโอตีเท่าไหร่นะ40,000อ๋อมาเจสตีเท่าไหร่นะ
สตาร์ทเมนเฟสนะเข้าโซเลย
อ่า
บุกหมื่น
เย่เบบี้
มาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะลงตรง ดูมือก่อนนะ อยู่นี่ดีกว่า เดี๋ยวย้ายได้ไหม
<laughs>
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพราะหรือว่าผมไม่ได้กินกาแฟเมื่อกลางวันวะง่วงชิบหายเลย
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวบาสเอาก็ได้ เดี๋ยวบาสย้ายเอาอันนี้
ทิกเกอร์เอฟเฟก
อันเนี่ย เอ๊ะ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 
ไอ้นั่นลงมาไม่มีเทคเนาะ
แต่อันนี้อ่ะ43ไป
ไม่มี
ทำไม 43
อ้าวไอ้เหี้ยอยู่ๆก็แรง
เดี๋ยวทำไม 43
ลงจากมือ
ก็ลงจากมือ10,000ด้วยก็ถามว่าบวกไหมไอ้เหี้ย
ลงมาเลย กูบอกสิ
เออ
เขากำหมัดมาแล้ว
แต่ตีมันตายเหรอวะ สองแดงปล่อย
ปล่อยไปเถอะ
ทุกเลนยังไม่ตายเลย
เขาไม่ปล่อยขนาดนั้นหรอก
อ่ะฟันตี บัสหนึ่งอ่ะยาโซยาฟอส
เขาต้องไม่ปล่อยขนาดนั้นใช่ปะ ไม่รู้ปล่อยด้วยเอาปล่อยด้วยประเด็น
ปล่อยนะ
<laughs> ไม่ออกหรอกนั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่ออกหรอก
พลังแวนฮิวไม่ได้
เย็นเนี่ย
ไม่ได้แต่บวก10,000 จ้า
ตีแวนตีแวน
เนี่ยบอกแล้วแม่งปล่อยทุกเลนยังไม่ตายเลยนะ
40,000ไหม
อันนี้ฮิตมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่คิดอ่ะมี
แค่40,000เอ๊ะมันไม่บูท
ใช่
ไม่ได้บูท
บูทไม่ได้เป็นเดทยีจะบูทยังไง
มันไม่ได้บูทไงก็งงว่าไม่บูทด้วย
จะบูทยังไงก่อนไอเดทยีเนี่ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
ห้าเดือนแล้ว
ตายซะเถอะ
ไปเดี๋ยว
อ๋อจะไม่ให้ฮิว เรียบร้อย
ตายซะเถอะสไปบราเธอร์
กูว่าไอพีไม่น่าไอพีไม่น่าคิดขนาดนั้น
เฮ้ย ไม่ไลฟ์แล้วกันแล้วก็เทคไปพัฒวาหนึ่ง
ท่าใหญ่แล้ว ดูท่าใหญ่
จั่วสาม
trigger 3ใบ
ทิกเกอร์ไป
เปิด5ใบเจอ1 2 3
เปิดห้า
เอาแล้ว
เอ้าเฮียพูดถูกเหรอ
มันเลือกไว้ไม่เกินหรือว่าต้องเลือกไว้ต่อหมู่
ไม่เกิน
เอาไงดีเนาะ
เอาอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นคุณก็ยังมีโอกาส
ไม่เป็นไรเล่นเล่นก่อนก็ได้
อ่ะเอามากี้ไว้ตรงนั้นก่อนบวก10,000
เดี๋ยวกูต้องกลับบ้านแล้วไง
โอ้ยเกมยื้อ
มีสิทธิ์สไตล์นะ
อันนี้เก็บไว้เล่นก่อน
ทรมานเขาต้องมึงไง
โชว์ของให้เด็กมันดูหน่อยสิมัฟตี้
ไม่รีบว่ะ <laughs> อ่ะ30,000 เลย
พี่แปดทองไปกี่ใบนะ 2 ใบใช่ไหม
เอ้ย ใช่สองใบ20,000แวนการ์ด
สอง
20,000 อ่ะเท่าเดิมอ่ะมิดเลย
เรียกเปิด
พลังข้างนี้
หมื่นจ้ะ
ว่าแล้ว
ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
ที่เผาข้างนี้
โอเค
ไอ้นั่นเป็น20,000ไอ้นี่เห็นปุ๊บเป็นสองได้จะสองออกหมื่น
โอเคก็ถูกแล้ว
การคำนวณบอร์ดแบบแยบยล
ไปเลยมัฟฟี่
<laughs> อ่ะเอาข้างมีคีย์ก่อนดีกว่า
เออ
มาดูน่ารักดี
ไอ้ข้างนั้นมีคีย์นะจ๊ะ
17 27 37 47 vanguard
พีจีก็พูดแค่นั้นแหละแหม
พีจีเลยพีจีเลย
มันจะมีไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้แล้วนะอันเนี้ยนับก่อนไหม
แต่มัน
ให้นับไหม
ไม่น่าไม่ได้ไม่ได้
กี่คีย์อะสองคีย์เหรอ
ให้นับจากน็อตก็ให้นับไอ้สองตัวนี้ก่อนไหมมันเหลือกี่ใบ ออกมากี่แล้วกี่ใบ เดี๋ยวนับให้ก็ได้
ใจดีเนาะมันกูไม่รับ
เออจริงๆอ่ะบักกี้2จักรน็อต1ตรงเนี้ย
ไม่ถามกูไม่รับให้ด้วย
ยุน โอเคเนี่ยตามนี้เลย ออกมาแค่นี้
ยังมี
อ๋อโอเคเขามีของให้เปลี่ยน
ยังมี
ออกมาแค่นี้ยังมีแค่นี้
งั้นก็
มึงเลือกถูกข้างแค่นั้นแหละ
ตีแวน
<laughs>
ในเมื่อเขามีสองตัวเลือกเราก็ตีแหวน
เขามีทั้งคู่
ใช่เขามีสองตัวเลือกแล้วก็ตีแวน
ตัวเลยสาม
โอ้ยมันนี่แม่งเลยตัวเก็บดอก
ผ่านเลย
ยังไม่ขึ้นมาสักใบเลย
เราไม่เลือกเยอะอยู่แล้วเขามีให้ทางเลือกเราก็ให้เขาเลือก
ว้าวแต่มันตัวนี้เลย หาไซคิดใช่ไหม
เดี๋ยวนะ1 2โอเค ได้อยู่เริ่มไม่เฟดเอาจากน็อตก่อน
คือเขาก็ไม่ชัวร์หรอกตัวเอง
มีจากน็อตมีอยู่
บอกไหม
บวกเลย
หมื่น เก่งเนาะ
อืม
ส่วนไอ้ตัวนี้ไม่กด
เอาเข้าโซเล่นได้
เข้าแต่เข้าโซนเล่นได้
เอาเข้าโซเล่นได้
กดอ่ะกดแต่ไม่มี
กดแต่ไม่มี มันบอกไม่เกิน
มันก็เสียแนวตีป่ะจะเสียมือ
โอ้เด็กเคียนี่มีแนวตีตลอด
เอาใครมาตีก็ได้ตอนนี้
เนี่ยเอาตัวหลังมาตี
แม่งตีหนักทุกตัวแล้วเนี่ยมีฟอสสามไม่เสียแนวตีหรอกแม่งยืนฟอสโง่ๆก็ตีแรงแล้ว
เขาจะไม่จะพูดไม่เสียตีเสียมือต้องลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้จริงไม่จำเป็นนะตัวหลังยังมีอยู่เลย
ก็แล้วไงทวิ
แต่
ตัวหลังยังมีให้ตีอยู่
อ๋อตอนหลังมีเนาะ
เออ
อ่ะ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000ไป
50,000
ว้าว
แข็งแกร่งสุด
ไอ้เฮียแม่งลงมาตีโง่ๆนี่ก็50,000แล้วอะน่าเกลียดชิบหายเลย ไร้สมองสัสๆแม่งเด็กคนป่าชัดๆเลยสัส
เนี่ยการได้อยู่นะมือขนาดนั้นอ่ะ อ่ะเดทยีตี
อังกับบังกาอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ
ทำไหมแค่นั้น
บาทเยอะบาทเยอะเอาโซออกดีกว่า
มีบวกไหม
แค่นี้แหละ
43,000 51,000
โอเค
โอเค ทวินได้
เอ้ยหิวเว้ยตายยากตายเย็นกันเหลือเกิน
อุ้ยโอเคทางนี้
แมลงสาบจริงๆ
อ่ะไม่ฮิตจั่ว ไปก่อนเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
อ่ะตีเอาอันนี้ก่อนโซนหนึ่งบวก2,000
2,000จะใคร
ตัวนี้ เสร็จปุ๊บโซนหนึ่งย้ายฟอร์ต่อ
เท่าไหร่วะนั่น
53,000 61,000 63,000
63
เออ
การสดไหมนะ
อ๋อนี่ไงก็สดเลย
เย่สด
วีดสดจริงๆด้วย
เย็ด
อ่ะจบไปเทิร์นจั่วหนึ่ง ไป
บอกแกไม่คู่ควร
ผ่านเลย
73
ไม่ฮิตแล้วอ่ะ
ฮะ
73
จุกดไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เออ เหรอ
แซ่แน่นอน
ยังไงก็พีจีป่ะอ๋อไม่ดิต่อมันชิวขนาดนั้นก็น่าจะพออยู่แล้วล่ะ ทำอะไรก็ทำนะ
เด็กนี้ตอนนี้หมดแล้วเดี๋ยวแค่ใส่ฟีด
เรียกอยู่นะ
ไม่มึง
ไม่หลังเกมอะไอเนี่ยเก่งกว่า
เออ
4 5
ไอตอนนี้ฝั่ง5แดมไอเนี่ยมันเก่งกว่าเพราะมันมูฟแรง
7 8 9 10 11 12
เก่งตอนนี้มีฟอร์สเยอะ
ไอเด็
ตอนฟอนน้อยเล่นใส่ฟีดเหมือนเดิม
ตอนฟอนน้อยก็เก่งถ้ามันเรามั่นใจว่าเราจะไล่ไอตัวเฮี้ยนี่ได้ตลอดนะ
อ่ะไล่
เชี่ยกวางด้วย
ยี่
อุ
โอ้้ยไอ้เหี้ยตายด้วยอันนี้มันเนี่ย
ย
ถ้า
ไอ้สัตว์ไม่ได้เห็นมานาน
เบสิกมาก
ไอ้นี่จะตายด้วยอันนี้แหละ
ไม่ใช่ยันจบอ่ะถ้าจะไม่ผิดนะไอ้กวางเนี่ย
จะตายเพราะอันนี้แหละ
ใช้จนเบื่อ
ก็มันถ้าติดดีที่สุดแล้ว
โอ
พัตบาสห้นึ่งโซบาสหนึ่ง
ย นับก่อนเลยไหมหมดคนนี้
ไม่ได้
ตายซะเถอะเฉิน
จั่วเปิดสอง
น่าจะตายน่าจะตาย
ไม่เอาอะไรๆแล้วเหรอ
เฮ้ย
จั่วหนึ่ง
มันเป็นเล่นไปว่ายังเหลืออีกใบหนึ่งจริงเหรอเนี่ย
อืม
เหลืออีกใบหนึ่งวะ
ตัวเลือกชีวิตมันมีไม่เยอะ
ถ้าไม่แปะสองใบก็ยังพอไหวอยู่
อ๋อได้อยู่
ถ้าคิดจะทำอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยนั้นไม่น่าลงแต่แรก
ไม่ห้ามโคชชิ่ง
อย่าเพิ่งลงอะไรนะ
ไม่เป็นไรปล่อยไว้กัน
ไม่
ไม่มันจบไปแล้วไง
ห้า ใช่
มันจบไปแล้วก็พูดได้ไงว่าเออถ้าจะคิดจะทำอย่างนั้นไอ้ท่านั้นอ่ะไม่น่าลงทีนี้แต่แรกแต่มันลงไปแล้วก็จบไง
ใช่เพิ่งเห็นอ่ะลงมาเปิด top การ์ดสองใบเรียงลำดับได้ตามใจชอบ
เออฮะ
จะเจอแล้วแหละสักใบหนึ่งอย่างต่ำ
ยังไงมันก็รอเปิดใจตัวนี้อยู่ดี
เออเดี๋ยวเปิดกวางอีกไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้ดีกว่า
เออเดี๋ยวเปิดกวางอยู่
เดี๋ยวกวางก็เปิดอีกเจ็ดอะ มากวางมา
มามียา
ยังไม่จบ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
จะเอาให้ชัวร์กัน
อันนี้คือการันตี
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แสดงว่าอยู่บนมือใช่ไหมเนี่ย
อยู่บนมือแล้ว
โอเคใบหนึ่งแล้วบน ใบหนึ่งจะชัวร์แล้ว อ่ะกดกวางปิ้ว
ไม่กดดี
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าวไม่กดซะงั้น
ยิง
ยิงด้วย
อะไรของมึงเนี่ย
20ด้วย
20
20
20พอ
บนกองอ่ะมีแล้วใบหนึ่งแน่ๆ33
ไม่สอง
อืม
ไม่บนมือไม่อยากเสี่ยงได้ที่สองอ่ะ แต่นี้เดี๋ยวนะ มันจะเป็นบวก5,000 5,000เนาะ
เราเจอทิ้งเห็น
มันไม่ได้กดติด
ไม่พอได้ออกมันจะบวก 5,000 5,000
ถ้าได้ออกมาจบ5,000
สองมันจะบวกฝั่งละ5,000ก็จะ
ก็ตีซะว่ามันได้ทิกอะ
17 22มันจะเป็น22ถ้าจะคือยังไงแน่คือยังต่ำกว่าคือ22แน่ๆแล้ว
เออฮะ
แต่ถ้าจะเอาการมิดเลยดีกว่า มิดเลย
ที่พลังข้างนี้
โครม
พลังข้างนี้หิว
โครม
ก็เนี่ย
เมื่อใดคนละลูกก็เป็นสองกับอีกสอง
ก็จะเป็น 32เอ้ย37เนี่ย
บอกคนละ20,000
อ่ะตีแวนการ์ด
ว้าว
อ่ะตีแวนการ์ด
อันนี้คีย์เดียวเนาะ
ใช่ทีเดียวนี่พี่
กำลังจั่ว
พังเย้ย
ถ้าไม่ดันไอ้เฉินเงินของห้านะเล่นกับแมงยาก อ่ะจะทำอะไรว่าไง
ไม่ไร
จะให้วาง
ไม่ เริ่มเป็นเฟสเดี๋ยวดูก่อนมันหมดมันน่าจะหมดแล้วตอนนี้ หมดแล้วหมดทุกตัวแล้วอันเนี้ย
ว้าวประกาศว่าที่เหลือคือทิกเกอร์
เย
เยส็
ด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็เขาพูดเองไม่เอาว่า
อ่ะแต่ว่าเริ่มเป็นเฟสเอาสองตัวนี้เข้าโซไปเลย
จะเอามาย้ายคอร์ส
เพิ่มโซเพิ่มโซเพิ่มโซ
แล้ว ก็ต้องสับ
ดูก่อน
กดศูนย์
ดิ ดูกองเล่น
ปรากฏว่ามี
มีก็ลง
มีก็ลง
มันเลือกไม่เกินหนึ่งปะ
ไม่เกินหนึ่งใช่
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
เลือกถึงก็ได้แต่ก็คงจะลงไปทางนี้
โอเค เดี๋ยวจำ trigger ก่อนนะเหลืออะไรมั้ง
ปรากฏว่ามีนี่หากระจายเลยเหี้ย
จำติ๊กเกอร์เปิดซะเป็นโปเกมอนเลยนะมึง
สอง
โอ้ยเจ็บ
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยเดี๋ยวนะฝั่งนี้ดิกด skill
คิดว่า
ว่า
บัตหนึ่งเอามือหนึ่งไปยัดโซเปิดตามเกรด van แล้ว call ได้ไม่เกิน3ใบ
เท่จริง
อัปเกรดมาจากตัวเมื่อกี้ดีกว่า
เย็ดเค แม่งหาตัวตีได้หน้าด้านมาก
อยู่ดีบอร์ดก็เต็มกลับมา
อ้าวเวอร์ดิ
ตัวนี้ตัวแบบนี้แหละที่คนเขาต้องการสไป
ใช่
มือมันน้อย
ไม่ใช่สิอยู่ข้างหน้าถูกแล้วแล้วก็ออกไปได้ละ เก็บต่อไปหนึ่ง
อ้าว บวกพลังอ่ะ
บวก 5,000
โอ้5,000กลัวตาย
ใต้กองไงมันอยู่ใต้กอง
มันอยู่ใต้กอง
ไม่ก็เผื่อไว้ไงเผื่อมีสับอะไรอีกว่า
หายากอยู่ ถ้าไม่ใช่ไซซีนะหายากอยู่
เอายังเอายังเอายัง
อ่ะตี โซนหนึ่งย้าย
เดี๋ยวขอดูแดมดีๆก่อนเดี๋ยวแดมต้องผิดอีก
10 23 18 23 23 53มัน
เดี๋ยวแดมผิดอีก
สี่แดมเนาะ
ใช่สิ
สี่
อันนี้เท่าไหร่นะ 53โอกาสไม่พอ
53
พลังแวนจั่ว
เค
เค โอเค อ่ะ
ดอด้วยประเด็น
ไอ้นี่นะยัสโซจั่ว อ่ะแวนตี โซหนึ่งย้าย
ที่มึงไม่ได้อยากได้มึงไม่ได้อยากได้มือหรอกกูมึงอยากได้โต
โปรเทค
5,000
เอ้ย เอ้ย
เออไม่มาจริงๆด้วยโจหนึ่งเหรอ
เชิญครับ
ว่า
อ่ะ
ได้
ตี อันนี้ก่อนโซนบวก2,000
บวก2,000
อ่ะแล้วก็โซนหนึ่งย้ายต่อ
ไม่มีทิกอยู่แล้วนี่ก็นับง่ายเลย
ตายไหม
40 50เอง50ป่ะ
50
แม่งฆ่ากันยากจังวะเฮ้ย
ผ่าน
เหนียวว่ะ
ถึงเวลาตายแล้ว
แฟนแอนดอ
ถึงเวลารับกรรมแล้ว
ไอ้กวางยังไม่กดโอ้
ไลท์กว่า
ย
เอออันนี้
เฮ้ย
โปรเทค
เหมือนเดิมไอ้นี่ลืมกลับอีกแล้ว
ทำก็ทำ
จั่ว ไม่ได้ช่วย
น่าจะไม่เจอละ
แนวตีครบแล้วล่ะ
เสียใจจังเลยที่มันไม่เจอแล้ว
ขอสอง
สบายเกียรติ3 2ใบ
มาแล้วเปิดเจ็ดเปิดเจ็ดทิ้ง
แล้วก็ทิ้งการ์ดจากในมือของคุณ1ใบเปิด top card 7ใบ
เปิดเจ็ดเอาคีย์สองไปแปดครับ
ปรากฏว่าไม่เหลือแล้ว
1 2 3 4 5
ทำเท่าที่ทำได้
เอ้าเหลือนี่หว่า
เรียงได้แล้วด้วย
ไม่สองใบแปดท็อปที่เหลือต้องสับ
ไม่ด้วย ไอใบที่คิดเป็น
มันต้องแสดงก่อนเนาะ
แสดงให้ดูด้วย
แสดง
ตายซะเถอะ
เขี่ยตาย
โอ้เรียบร้อย
ตายซะเถอะ
เชี่ยตายแล้วเนี่ย
ให้เขาตัดก่อน
เดี๋ยวเอาสองใบบนออกก่อน
ยังจะตัดอีกเหรอ
ดูให้ชัวร์ก่อนสองใบนี้ใช่ไหม
ไม่เลย
มันคือสองใบนั่นแหละ
เออ
ยังจะตัดอีกเหรอไม่มีผลเลยแท้
อ่ะวางเลย
แล้วก็เลือก
แปะเลยมัน
อะไรนะ
ทั้งบอร์ดบวกหมื่นไม่ต้องถามเลย
ใช่ทั้งหมดทุกมือ
ออบอร์ดหมื่น โอ้หนักเหนียวเนี่ย
ตายซะ
ตาย
โอ้โห
เอาอะไรไปกันเหลือ
กูจะนับยังไงให้มึงดีเนี่ยบอร์ดออบอร์ดหมื่น
<laughs> อ่ะให้เวลาตีไปก่อน
ไป
มันก็จะกลายเป็น 20,000
ไม่ถือพีจีไว้ตายเลยตายเลย
ขี้ข่าวพังค่าขี้แบนพังค่า
ตายตายตาย
สลาย
ตูม
แม่งกว่าจะจบ
ล่อนานมาก
อย่างนานในมือมันจะคิดกันแล้ว
แล้วทำไมทีแรกไลท์กวางรอบแรกไม่กดเทควะ
ผมมีคนนี้เปิด top ดูเปลี่ยนฮิวแล้ว
เออ
ผมจะเอาฮิวด้วยหนึ่งใบแล้วก็เอาคนนี้มาเพื่อเปลี่ยนคี
อ๋ออยากได้ฮิว
อยากได้ฮิวหนึ่งครั้ง
อยากได้ฮิว
อ๋อ
ตามสันดานมันนะ
ลดเดมตัว
ตามสันดานมาที่มันชอบเปิดฮิวฮิวใส่
ต้องอย่างฮิวคีฮิวคีอะไรอย่างเงี้ยตลอดแต่มันจะรู้สึกปลอดภัยกว่า
อืม
แม่งวันเดอร์บอยวันเดอร์บอยหายตัว
ไม่น่าหรอกน่า
ไม่ใช่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือวิธีการเล่นของแม่ง
ไปเลย วันเดอร์บอยหายตัวไปเลย
ก็มันก็